สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการเทแผ่นปูนนะครับ แผ่นปูนที่ผมใช้ทำบ่อปลานะครับ อันนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.20 เมตรนะครับ นี่นะครับ ความหนาเนี่ยอยู่2เซนครึ่งนะครับ ไอ้แผ่น เหล็กฉากนี่นะจะมีความหนาอยู่ที่2เซนครึ่งนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ปูนที่ผสมรอเทนะครับ ก็ผสมปูนแบบสัดส่วนปูนเทพื้นทั่วไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็ นะครับลวดที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นลวดเบอร์18นะครับ เนี่ยฮะเป็นลวดผูกเหล็กแบบนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมามัดหนึ่ง60 บาทนะครับ สั่งในTikTok ก็ได้นะครับ นี่นะ ด้านขวางเนี่ยผมจะวางไว้3เส้นนะครับ แล้วก็ ด้านตั้งเนี่ยจะวางไว้4เส้นนะครับเนี่ยนะก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมผูกหนวดนะครับเนี่ยนะฮะ หนวดแบบนี้นะครับ จะเอาไว้เวลาที่เราเอาชิ้นงานเนี่ยเอาไปประกอบกันให้เป็นบ่อสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็จะใช้ลวดตัวเนี้ยผูกนะครับเนี่ยทีนี้เราก็ต้องวัดตำแหน่งให้ทุกแผ่นเนี่ยเท่ากันนะฮะเรามาร์กเอาไว้นะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็เทปูนทับ นะครับ พอเทเสร็จแบบนี้นะครับเนี่ยฮะหนวดเขาจะโผล่แบบนี้นะครับ เราก็มาดันให้ชิดนะครับ บางทีมันจะเลื่อนนะครับ เรามาดันให้มันตรงตำแหน่งนะครับ เพื่อเวลาที่เราไปผูกกันเนี่ยมันจะได้แบบพอดีกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนี่ยฮะตะปูนะครับตัวนี้เราฝังไป อันนี้จะเป็นหัวด้านบนของบ่อนะครับ ฝั่งนี้นะ ผมจะฝังไว้3อันนะ อันนี้จะฝังเอาไว้คล้องผ้าคลุมนะเวลาที่ ประกอบบ่อเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เอาผ้าคลุมมากันนกลงไปกินปลาเรานะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตะปู ตัวเล็กนะนะครับ ฝังลงไปนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้จะเวลาที่เราเอาไปประกอบแล้วเราจะเทพื้นนะครับเราจะใช้ค้อนเนี่ยตีจากด้านนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นด้านในของ ตัวบ่อนะครับ พอเป็นด้านในปุ๊บนะครับ เวลาที่เราเทปูนเนี่ยมันจะช่วยยึดเกาะไม่ให้ปูนซุดไม่ให้พื้นเนี่ยซุดนะครับ มันจะวางไว้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ พอเสร็จแบบนี้นะทิ้งไว้ประมาณ2วันนะครับ วันเว้นวันนะแล้วก็แกะออกมานะครับจะได้เป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมทำไว้หลายแผ่นแล้วยังไม่มีเวลาเอาไปประกอบให้เป็นบ่อนะครับนะฮะ จะมีหนวดแบบนี้นะเดี๋ยวพอเรายกไปตั้งให้มันเป็น ติดกันเนี่ยเราจะเอาลวดตัวนี้มาผูกกันนะครับ นะครับ นี่นะครับผมพอ <coughs> สำเร็จเสร็จจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฮะตะปูตัวบนเนี่ยผมจะเอาไว้คล้อง กับผ้าแยงแบบนี้นะครับ นะ คล้องแบบนี้นะครับ ข้างบนเราก็สามารถเอาใบอะไรมาปิดนะไม่ร่วงลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ทั้งนกทั้งแมลงอะไรก็ไม่มีลงนะครับปลาก็จะสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะทำท่อระบายน้ำให้ดีนะฮะทำสะดือไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนไอ้ตะปูตัวล่างนะครับ ก็จะ อยู่ลักษณะเนี้ยนะครับ <coughs> อันนี้เตรียมเทยังไม่ได้เทนะครับยังไม่มีเวลานะครับ นี่ครับ ตะปูตัวล่างเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะให้เราเคาะเบาๆแบบนี้อย่าเคาะแรงนะเดี๋ยวแตกนะครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆเปิดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็เอาลวดที่เบอร์18ที่เรานั่นนะครับเอามาวางพาดแบบนี้นะครับ วางพาดนะครับ ก็สานไปข้างละ 3-4 เส้นก็แล้วแต่นะครับ ตรงกลางก็วางท่อเพื่อระบายน้ำนะครับแล้วเราก็เทพื้นนะครับ เวลาที่เรามาประกอบกันนะครับผม นะครับเอาลวดมาพันกันนะครับ นะแล้วก็ใช้ปูนผสมให้มันเหนียวๆหน่อยนะครับแล้วก็โป๊ไปนะครับ เหมือนเขาเรียกอะไรจับเสียมป่ะนะครับแบบนั้นนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะเอาแผ่นมาประกอบเนี่ยเราต้องมาเทปรับระดับไอ้ตัวพื้นเนี่ยตอหม้อเนี่ยก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเทหนาอะไรมากนะ เทแค่ให้สี่จุดเนี่ยมันเท่ากันนะครับ เวลาที่เรา เอาแผ่น ชิ้นงานเนี่ยมาวางนะครับ เนี่ยผมใช้ตัวนี้นะฮะ ผมจะตัดเอาไว้นะจะเป็น เหล็กกล่องหรืออะไรก็ได้นะแต่ผมมีอันนี้ผมใช้อันนี้นะ แล้วผมจะวางแบบนี้นะครับ เอาระดับน้ำมาวางนะ แล้วก็เอา ไม้ไผ่นะมาตอกนะครับตอกเสร็จแล้วก็เอาไอ้เนี่ย วางไปนะแล้วก็ปรับระดับน้ำให้ดีนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ถูกนะไม่กี่บาทนะ วางนะครับแล้วก็เท ตอหม้อเนี่ยให้ เท่ากับตัว ของ อันนี้นะครับตัวของ ทั้งเท่ากันทั้ง4ด้านนะครับ ก็เท่านี้นะฮะพอเทปูนเนี่ย เราก็แช่บ่อทิ้งเอาไว้ 4-5 วันนะใช้ต้นกล้วยแช่นะก็ปล่อยปลาได้นะครับจะเพาะปลาในนี้เลยก็ได้นะครับผมก็ทำเลี้ยงปลากัดเนี่ย อันนี้ก็ ใส่น้ำเต็มก็ไม่เป็นไรฮะแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเทเสร็จไปนะ ใส่น้ำแช่บ่อไว้ก็จะเตรียมปล่อยปลาผสมอีกนะครับชุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสงสัยก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ